นี้นะคะเป็นแปรงที่สำหรับไดตรงได volume หรือไดฟาร่าก็ได้ค่ะ จะสังเกตนะคะ ลักษณะของแปรงจะแตกต่างจากที่เราเคยใช้ ตรงที่ว่าแปรงจะมีลักษณะความยาวและร่องของแปรงจะลึก ข้อดีของแปรงที่มีลักษณะความยาวก็คือว่าสามารถทำให้เราเก็บผมได้เยอะ แล้วก็ลอนออกมาจะเป็นธรรมชาติมากกว่า คือลักษณะของลอนจะไม่เล็กลอนจะกว้าง จะคล้ายๆของแกนยาวค่ะที่เราใช้ดัด เวลาเราเลือกขนาดของแปรงมีตั้งแต่ไซส์ เล็กนะคะ เนี่ยค่ะ S M L XL สมมุติว่าเปรียบเทียบแบบอย่างนี้นะคะ เวลาเราจะเลือกแปรงเราก็ดูซิว่าลักษณะของแปรงค่ะ ถ้าสมมติผมยาวขนาดนี้เราเลือกไซส์เล็ก รอบของการพันแกนนะคะ มันอาจจะทำให้ผมมันหยิก แต่ถ้าเราต้องการเป็น volume นะคะ ก็คือต้องเลือกไซส์ใหญ่ ฉะนั้นการเลือกแปรงค่ะ อยู่ที่ลอนที่เราเป็นคนต้องการค่ะ ว่าเราต้องการลอนประมาณไหน วันนี้เราจะต้องการลอนกลางๆนะคะ เราก็จะเลือกไซส์กลาง ก่อนที่เราจะแบ่งผมไดร์นะคะ เราต้องดูปริมาณเนื้อผมให้สัมพันธ์กับแปรงขนาดของแปรงที่เราจะใช้นะคะ คือไม่บางไม่หนาเกินไป แฟชั่นที่2